60 ล้านกลับบ้าน ฉันขอแค่นั้น
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องมากินเย็นตาโฟเกี๊ยว เกี๊ยวเย็นตาโฟค่ะ แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ เพีย ป้าตุ้ยกะปี กินหมดไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย กินหมดไปแล้วถ้วยหนึ่งแล้ว น้ำก็บ่เหลือพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง น้ำก็บ่เหลือ นี่สั่งอีกถ้วยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง สั่งอีกถ้วยหนึ่ง อุ้ย แซ่บหลาย แซ่บเป็นตาหน่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย แซ่บ แซ่บ เอาซิมเบิ่งก่อน อร่อยคือเก่าหั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง โอเค แซ่บ เนาะ ขอส้มจักหน่อย เพราะว่าป้าตุ้ยกะปีมักส้ม แซ่บ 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 พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย แซ่บ เจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดี ใจดี พ่อแม่พี่น้อง เจ้าของร้านก็ใจดีเด้ ยังว่าเพิ่นขายอยู่นี่ ขายโดนปานใดลูกหลานเนี่ย ขายมาโดนปานใดแล้ว
15 ปีแล้วแม่
อุ้ย 15 ปีแล้ว พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นขายมาโดน 15 ปีแล้ว สวัสดีจ้า ค่ะ ขายมา 15 ปีแล้วพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ล่ะ ยังว่าพ่อแม่พี่น้อง ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาข้างเซเว่นพ่อแม่พี่น้อง ข้างเซเว่น สี่แยกวัดสามัคคีเฮานี่ล่ะ จังหวัดมหาสารคาม พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ มาสั่งมากินได้ สิกินหยังก็สั่งได้ กินได้ เพิ่นเฮ็ดเตรียมเอาไว้ พ่อแม่พี่น้อง ละเมิง ขายดีคักดีแน่ปานใด พุ้น เส้นก็ได้อันลวกเอาไว้เด้ พ่อแม่พี่น้อง เส้นก็ลวกเอาไว้ น้ำซุป น้ำหยังก็ได้ตักเอาไว้ เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดบ่ทัน พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดบ่ทัน ต้องจัดการจั่งซี้ ลูกหลานแม่ขออนุญาตหน่อยเด้อ นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เพีย หมูแดงเพิ่น อุ้ย ตากิน ตาแซ่บ หมูแดงหมูกรอบ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เพีย หลายคักหลายแน่ ห้อยโอนต้นเอ็นเต้นอยู่พี้ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ แซ่บแซ่บเด้อ พ่อแม่พี่น้องมาเด้อ พี้ เออ
แม่มารีวิวให้
จ้ะ อุปกรณ์เพิ่น
รีวิวกับข้าว
เออ อุปกรณ์เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง พี่ น้ำซุปหม้อบักใหญ่เลยเด้อ นี่เต็มหม้อ เออ เต็มหม้อเต็มแหกเลยพ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ อร่อยเด้นี่ เหลืองทองเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เหลืองทอง เหลืองทอง แซ่บคักแซ่บแน่ เออ คันบ่แซ่บป้าตุ้ยกะปีบ่ซัดไปสองถ้วยดอก พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ พุ้นน่ะ เฮ็ดเตรียมเอาไว้ เตรียมเอาไว้ เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดบ่ทันค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เฮ็ดบ่ทันค่ะ มาได้เด้อค่ะ มาได้ค่ะ อันอยู่สี่แยก สี่แยกวัดสามัคคีเฮานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ข้างเซเว่นเนาะค่ะ ข้างเซเว่นค่ะ มาได้ค่ะ มาได้